สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพงษ์วนา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง
เออ
มาดูวิถีชีวิตของไอ้หนุ่มเลี้ยงควายบักอ้วนเนี่ย
เออ
อันนี้มียัง
โอ้ยมื้อนี้ให้ควายกินอาหารเสริม
อาหารเสริม
เออ มื้อมื้อแรกๆเนาะ
อืม
มื้อแรกๆก็สิดมก็สิหาหยังล่ะ เออ
บ่บ่ท่านได้คุ้นบ่ท่านได้ชิน
บ่ทันได้ชินบ่ทันได้ชินก็มีโตกินแหน่บ่กินแหน่
อืม
ตามประสาไป
นี่เนาะ
อืม
เต็มคอกแล้วพี่น้องเลย
เออ มีโตกินโตบ่กินไปจั่งใด
อ่ะวันนี้จะมาพาท่านผู้ชมมาดูการให้อาหารควายครับอีกแบบหนึ่งของบักอ้วน
เฮ็ดหาเนาะให้ทั่วทีปทั่วแดนมีหยังให้มันกินน่ะ
อ่า ในการเลี้ยงควายเนาะ
อืม
อันนี้คือว่าเขาเอิ้นหยังวัน
ไอ้อาหารข้นครับ
อาหารข้น
ครับผม
คือเสริมเป็นคล้ายๆอาหารเสริมแล้วเนาะ
อาหารเสริมมันเออ อาหารเสริมมันนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดหาไปตะพื้ตะพื้กินบ่กินบ่ฮู้ดอกฮู้แต่ว่าเฮ็ดหาไป
แต่มันก็กินอยู่เนาะ
อืมมันก็เลียไปเรื่อยๆละ
กินอยู่มันหอมเนาะอันนี้ไอ้ตัวนี้บ่แม่นอันตัวที่ออกบ่ตัวนี้มันบ่อันใหม่
บ่แม่นครับตัวที่ออกอยู่อยู่ในบ้าน
อ๋อที่ว่าสิไปเอาอันบ่
หน้าแล้งก็ย้านมันจ่อยก็ลองเฮ็ดหาไป
เสริมอาหารเสริมเนาะเหมือนเหมือนกันให้ให้เรียกเกลือเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นคือกันคือกัน
เรียกไอโอดีน ขาดสารอาหารไปอย่างหนึงก็สิจ่อยก็สิเป็นนู่นเป็นนี่ไปเนาะ
เออ แม่นครับ
ก็หาอาหารเสริมให้มันไป
อืม เดี๋ยวมันกินติดแล้วมันก็สิว่าแซ่บว่าซั่นเถาะ
อืมก็สำสำคนแล้วเนาะ
อา อืม
กินหยังแซ่บก็มักอันนั้นตัว
แม่น
อาหารเสริม
อืม
อันนี้เพิ่มไปจากตัวแล้วป่ะเนี่ย อันตะกี้สิบสิบแปดตัวเนาะ
แปดออกลูกไปแน่ขายไปแน่
อืม
ซุมื้อยืนพื้นอยู่ ยี่สิบสองตัว
นั่น บ่จักเดือนนี้เนาะสองเดือนสองสองเดือนสามเดือน
ครับประมาณนั้นทั้งออกทั้งขายทั้งหยัง เดือนหน้าจั่งสิออกอีก
สลับกันอีกเนาะ
ครับผม
ง่ายๆนั่นนะเลี้ยงตามสไตล์บักอ้วน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวค่อยดูอีกตัวหนึ่งมันจะกินบ่ ตัวลูกอ่อน อันนี้ก็หลายเติบไปด้วยพี่น้อง
เออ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  เออเออ เออเออเออกลับไปท่าน เออ โอเคโอเค เด็กน้อยสมัยใหม่จักหูบ่หูว่าไอ้หน้าคอกนี่ที่เขาปิดกันนี่เขาเอิ้นอิหยัง
อืม ตามแถวบ้านนี่เขาเอิ้นหยังหรอ
เขาเอิ้นลิฟ
ริมตอกริม
เออ แต่อันนี้ ตอกโหดโพด พาขึ้น
ริมแตกเลย
ริมแตก หาลายให้มันเข้ากัน
เออ
ริมแตก
อันนี้คือตอกริมให้มันอยู่เนาะ
แม่นครับ ว่าอันใดมันพอดีบ่พอดี
อ๋อ
ก่อน
กันมันรุด
แม่น อ่าเนาะ ริมเขาเอิ้นริมเด้อนี่ สลักเนาะ ที่ไทยเขาเอิ้นสลักเนาะลูกพี่เนาะ
ริมเหมือนกัน
ริมบ่
อืม
ริมก็ริม
ไทยโคราชบ้านพี่เขาเรียกริมเหมือนกัน
ริมเหมือนกัน
ตอกริม
เบิ่งว่ามัน ใส่ได้บ่มันเกินมันเกินก็ถอยเนาะลูกพี่เนาะ มันเกินก็ถอยสมมุติว่าเฮาถอยนี่เฮาก็หา หาลายให้มันได้ปั๊บ ปึ๊บเห็นบ่ มันแน่นมันแน่นบ่แม่นว่ามันอยู่เด้ เพราะว่าเวลาคุ้ยสีมันหลุดได้เนาะ
แม่น
เออเฮาตอกเข้า ตอกให้มันได้ อ่า นี่ก็ว่า เห็นแล้ว อืม ปั๊บลิ้มบ่ได้เนาะ ก็เอิ้นลิ้ม ขอกคุ้ย เก็ดเล็กเก็ดน้อย
อันนี้ก็ ถึงยาม ตอนเย็นแล้วเนาะเก็บ
อ่า
วัวเก็บเมื่อยเขาเขาคอก
เรียบร้อย
ให้อาหารก็ให้แล้ว
ให้แล้ว
อันนี้ก็เป็นการเขาคอกเรียบร้อยภาษา พื้นบ้านเขาเอิ้นหยังเอาเขาเขาคอกว่ะ
เขาคอกครับ
เขาคอกคือกัน
เขาคอกคือกัน
อืม
ผู้ใดมีวิธีการ เลี้ยงควายแบบ มันง่ายกว่าผม ก็ ผมก็อยากไปศึกษากันเด้
อ่าแบ่งปันกันเนาะ
แม่นยามเช้าปล่อยออกไปกินนาเอง กินน้ำเองลงน้ำเองอิหยังเองยามแลงกลับมาเข้าคอกเอง
อืม
มีวิธีใดที่มันที่ง่ายกว่านี้
อ่า
เออ
ที่มันแบบ เลี้ยงเรา work
แม่นแม่นแม่น
เนาะ ดีต่อผู้เลี้ยงดูดี
แม่นแม่น
ดีต่อวัวต่อควาย
เอออันนี้มันเป็นแนวแนวคิดเนาะแนวปฏิบัติของเฮาเฮ็ดจังซี่นะ
เออ
ก็ถือว่ามันง่ายในระดับหนึ่ง แต่ผมก็อยากเห็นแบบผู้ใดสิง่ายกว่านี้อีก
เออโอเค
อ่า
มีหยังก็แบ่งปันกัน
แม่น
อ่ะแล้วเจอกัน
ครับผม
คลิปหน้าครับผม